ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แพงสุดในประวัติศาสตร์ ประมูลทะเบียนรถ เก้า กก เก้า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  ปิดที่ สี่สิบห้า ล้าน แพงสุดในประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา เฟซบุ๊ก แทนไทย ณรงค์กุล ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความเกี่ยวกับการประมูลป้ายทะเบียนรถสวย ระบุว่าครั้งแรกกับการประมูลป้ายทะเบียนรถ ป้ายที่สวยที่สุดในทศวรรษ เก้า กก เก้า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  เกินเป้าที่ตั้งไว้เยอะ โดยประมูลเกทับจนนาทีสุดท้าย ตอนแรกตั้งใจจะยอมแล้ว แต่เรามาเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ สุดท้ายกลายเป็นป้ายทะเบียนประมูลที่แพงที่สุดในประเทศไทย ณ เวลานี้ จบไปที่ สี่สิบห้าล้านเก้าหมื่นบาท แฮชแท็ก ประวัติศาสตร์สร้างได้ อยู่ที่ว่าใครเป็นคนสร้าง หลังจากที่ได้โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวออกไป ต่างมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ